Welcome to my class สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Opal อีกแล้วนะคะ ก่อนที่เริ่มเรียนวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ แก้ไขประโยคให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เรามาดูข้อหนึ่งนะคะ There is one bananas. คำไหนผิดเอ่ย เด็กๆรู้หรือเปล่าคะ That's correct ถูกต้องค่ะ There is one banana ฉะนั้นทำไมคะ ตัด s ออกใช่ไหมคะ เพราะว่ามีแค่ลูกเดียวใช่ไหมคะ กล้วย Number two คำไหนผิดเอ่ย เด็กๆเห็นหรือยังคะ Good job มีคำว่า two กับ mango ใช่ไหมคะ ที่ผิดนะคะ ฉะนั้นประโยคนี้จะอ่านว่าอะไรคะเด็กๆ ประโยคที่ถูกต้อง Great job. There are two mangoes. อย่าลืมนะคะ mango ต้องมี es ใช่ไหมคะ โอเค number three ถูกต้องแล้วค่ะ an ใช่ไหมคะ an ใช่ไหมคะ It is an apple. มันคือแอปเปิลหนึ่งลูกนะคะ Number four คำไหนผิดเอ่ย Correct. มีคำว่า are กับ fourteen ใช่ไหมคะ Good job. อ่านพร้อมกันนะคะ ประโยคที่ถูกต้อง There are fourteen pineapples. Good job. So number five. Which one is wrong? อืม มีสองคำใช่ไหมคะ มี are กับมี orange ที่เติม s ถูกต้องไหมคะ อ่า เด็กๆหาเจอกันหรือเปล่า คำที่ผิดในแต่ละประโยค หาเจอใช่ไหมคะ เรามาอ่านประโยคที่ถูกต้องพร้อมกันนะคะ Number five. There are nineteen oranges. Oranges. Okay, good job. So number six. คำไหนผิดเอ่ย Excellent ยอดเยี่ยมค่ะ คำว่า strawberries ที่เติมอะไรคะ ies ใช่ไหมคะ ไม่มี y อ่านประโยคนี้พร้อมกันค่ะ I like strawberries. Good job. So number seven.
Which word is wrong? คำไหนผิดเอ่ย เก่งมากค่ะ คำว่า like กับ coconuts ใช่ไหมคะ อ่านพร้อมกันค่ะ I really like coconuts นะคะ The last one ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ I don't like mango ถูกหรือผิดคะ อืม ผิดใช่ไหมคำว่า mango ต้องเติม es ด้วยนะคะ อ่านประโยคนี้พร้อมกันค่ะ I don't like mangoes เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ ลองแก้ไขลองดูประโยค แบบนี้นะคะ เด็กๆจะได้จะได้เก่งขึ้นนะคะ Time to practice เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคพร้อมๆกันนะคะ เห็นรูปแบบนี้แสดงว่าชอบมากๆ ใช่ไหมคะ เราจะพูดว่ายังไงดีคะ Excellent. I really like mangoes. Again, I really like mangoes. แปลว่าอะไรนะคะ ฉันชอบมะม่วงมากนะคะ Good job. หน้าตาแบบนี้ไม่ชอบแน่เลย จะพูดว่ายังไงดีคะ Correct. I don't like durians. I don't like durians. รูปนี้อะไรเอ่ย มังคุดใช่ไหมคะ ชอบมังคุด ฉันชอบมังคุดใช่ไหม จะพูดว่ายังไงคะ I like mangosteens. I like mangosteens. Good job. ฉันไม่ชอบองุ่นพูดว่า I don't like grapes. Repeat again. I don't like grapes. Good job. รูปนี้คือฉันชอบแอปเปิลใช่ไหมคะเด็กๆ ประโยคนี้จะพูดว่า I like apples. Again, please. I like apples. ค่ะ ประโยคนี้พูดว่ายังไงเอ่ย That's correct. I really like strawberries. Again, I really like strawberries. Perfect. ค่ะหลังจากที่เราทบทวนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำ activity นะคะทำกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนำ workbook ขึ้นมานะคะ workbook นะคะ และทำหน้า เจ็ดสิบ นะคะ Everyone bring your workbook and open the book at page seventy.
ค่ะเด็กๆเปิดหน้า เจ็ดสิบ แล้วนะคะ ให้เด็กๆเติมคำให้สมบูรณ์นะคะ เพราะคำสั่งเขาบอกว่า look at the pictures and complete the sentences นะคะ ให้ดูรูปภาพนะคะ แล้วก็เติมคำให้สมบูรณ์ เติมประโยคให้สมบูรณ์นะคะ เด็กๆอย่าลืมเติม s es หรือ ing ด้วยนะคะ ข้อ สาม เติม s ได้ไหมอ่าผลไม้ชนิดนี้ทำไมคะ ข้อ สาม มะม่วงเติม es ใช่ไหมคะ ส่วนข้อ ห้า เติม ies นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันนะคะ ดูแต่ละข้อว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่านะคะ Number one I really like apples. So read number two. I don't like pineapples. มี s ด้วยนะคะ Number three I like mangoes. เห็นไหมคะว่า mango เติม es ด้วย Number four I really like bananas. Number five I like strawberries. Number six I don't like oranges. เด็กๆทำถูกกันหรือเปล่าคะ เก่งมากค่ะ ใครทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำถูกทุกข้อเด็กๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆดูซิว่าเด็กๆเขียนถูกต้องหรือเปล่า สะกดถูกต้องหรือเปล่านะคะ So today we have homework, okay? เด็กๆคะวันนี้เรามีการบ้านนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบสมุดขึ้นมานะคะ เขียนวันที่นะคะ แล้วก็คัดคำ สิบ คำนะคะ ก็คือคัด สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ ติ๊กถูกหมายถึงเว้น สอง นิ้วนะคะ ติ๊กถูก หนึ่ง อันก็คือเว้น หนึ่ง นิ้วนะคะ เขียนไปจนถึงเลข ยี่สิบ เลยนะคะ การบ้านมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ให้เด็กๆลองไปฝึกเขียนนะคะ แล้วก็ฝึกสะฝึกอ่านนะคะ แล้วก็ฝึกสะกดด้วยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเลข สิบสาม ถึงเลข สิบเก้า เขียนเหมือนกันเลยนะคะ teen ลงท้ายด้วย teen นะคะ T double E N นะคะ เพราะว่าตัว double E คือสระ E ของไทยนะคะ ใช่ไหมคะ ส่วน สิบห้า เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ในเทอมหนึ่งเป็น fifteen นะคะ fifteen นะคะ Thank you for participating. ขอบใจเด็กๆนะคะที่มีส่วนร่วมในการเรียนวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปทบทวนนะคะคำศัพท์ การใช้ there is there are นะคะ หรือว่าจะเป็นการใช้ s es ies นะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งคือให้เด็กๆนะคะ อ่านอะไรคะ อ่านตัวเลขนะคะ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้วก็ฝึกสะกดตัวเลขบ่อยๆนะคะ จะได้เขียนเป็นนะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้ Bye bye see you next time.